กลับมารับชมคนค้นโลกครับ งานวิจัยล่าสุดชี้บนดวงจันทร์บริวารดาวยูเรนัสอาจมีสิ่งมีชีวิต เรื่องนี้ต้องขอบคุณพันลบโกชผู้สื่อข่าววิทยาศาสตร์จาก bbc.com ครับ ข้อมูลใหม่พบว่าความเชื่อเดิมที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อกันมาอย่างยาวนานว่าดาวยูเรนัสหรือที่คนไทยเรียกกันว่าดาวมฤตยูและดวงจันทร์บริวารที่ใหญ่ที่สุดของมัน5ดวงเป็นดาวที่ตายแล้วและไร้สิ่งมีชีวิตอาจจะไม่เป็นจริงเมื่อนักวิทยาศาสตร์เพิ่งระบุได้ว่าบนดาวเหล่านั้นอาจจะมีมหาสมุทรส่วนดวงจันทร์บริวารดังกล่าวก็อาจมีสภาพที่เอื้อต่อการมีสิ่งมีชีวิตด้วยสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดาวยูเรนัสที่เรารับรู้ในปัจจุบันล้วนเป็นข้อมูลที่รวบรวมมาโดยยาน Voyager 2 ขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือ NASA ที่ได้เดินทางไปเยือนดาวเคราะห์ดวงนี้เมื่อเกือบ 40 ปีที่แล้วอย่างไรก็ตามการวิเคราะห์ข้อมูลครั้งใหม่ได้แสดงให้เห็นว่าข้อมูลที่ได้จากการเดินทางเยือนของยาน Voyager 2 บังเอิญเกิดขึ้นพร้อมๆกับการเกิดพายุสุริยะรุนแรงจนนำไปสู่ความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับระบบของดาวยูเรนัสว่าจริงๆแล้วเป็นอย่างไรกันแน่ทั้งนี้ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ซึ่งปกคลุมด้วยน้ำแข็งดูสวยงามโคจรอยู่ในส่วนนอกของระบบสุริยะของเราถือได้ว่าเป็นดาวเคราะห์ที่มีความหนาวเย็นมากที่สุดดวงหนึ่งหากเปรียบเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นดาวยูเรนัสถือว่ามีความแปลกประหลาดเพราะมันโคจรในแนวตะแคงข้างเราได้ยลโฉมดาวยูเรนัสแบบใกล้ที่สุดในปี 1986 เมื่อยาน Voyager 2 เคลื่อนผ่านและส่งข้อมูลภาพอันน่าตื่นตาตื่นใจของมันมาพร้อมกับดวงจันทร์บริวารหลักทั้ง 5 ดวงของมันกลับมายังโลกแต่สิ่งที่บรรดานักวิทยาศาสตร์ต่างฉงนใจมากยิ่งขึ้นก็คือข้อมูลที่ยาน Voyager 2 ส่งกลับมานั้นชี้ให้เห็นว่าระบบดาวเคราะห์ของดาวยูเรนัสแปลกประหลาดกว่าที่พวกเขาเคยคิดไว้อุปกรณ์ตรวจวัดที่ติดตั้งบนยาน Voyager 2 บ่งชี้ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้และดวงจันทร์บริวารไม่มีความเคลื่อนไหวไม่เหมือนดวงจันทร์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะชั้นนอก นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นว่าสนามแม่เหล็กที่ป้องกันดาวยูเรนัสยังบิดเบือนแบบแปลกๆในลักษณะที่ถูกบีบและผลักไสให้ออกไปไกลจากดวงอาทิตย์โดยปกติแล้วสนามแม่เหล็กของดาวเคราะห์ดวงหนึ่งๆจะดักจับแก๊สและวัตถุต่างๆที่เคลื่อนที่ออกมาจากดาวเคราะห์ของมันไว้รวมทั้งสิ่งที่ออกมาจากดวงจันทร์บริวารด้วยซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากมหาสมุทรหรือไม่ก็มาจากกิจกรรมทางธรณีวิทยาซึ่งในครั้งนั้นยาน Voyager 2 กลับไม่พบสิ่งใดๆเลยจึงทำให้เชื่อว่าดาวยูเรนัสและดวงจันทร์บริวารหลักทั้ง 5 ดวงได้กลายเป็นดวงดาวที่เสมือนตายแล้ว นั่นจึงทำให้เกิดความประหลาดใจครั้งยิ่งใหญ่ เพราะว่าระบบดาวยูเรนัสและดวงจันทร์บริวารของมันแตกต่างจากดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะ อย่างไรก็ตามงานวิจัยเชิงวิเคราะห์ฉบับล่าสุดได้ไขปริศนาที่มีมาอย่างยาวนานหลายทศวรรษ และแสดงให้เห็นว่าในวันที่ยาน Voyager 2 บินผ่านดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีนัก งานวิจัยดังกล่าวอธิบายเพิ่มเติมว่าขณะที่ยาน Voyager 2 บินผ่านดาวยูเรนัสไม่นาน ดวงอาทิตย์กำลังปั่นป่วน และได้ปลดปล่อยพายุสุริยะทรงอานุภาพออกมา ซึ่งอาจพัดพาอนุภาคต่างๆออกมาด้วย และทำให้สนามแม่เหล็กของดาวเคราะห์ดวงนี้ถูกบิดเบือนชั่วคราว ดร.วิลเลียม ดัน จากมหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอนกล่าวว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นข้อมูลที่เราได้รับมาในรอบ 40 ปีที่ผ่านมาจึงเป็นมุมมองที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับดาวยูเรนัสและดวงจันทร์บริวารหลักของมันทั้ง 5 ดวงไปโดยปริยาย ข้อมูลล่าสุดที่มีจึงทำให้เราทราบว่าระบบของดาวยูเรนัสน่าตื่นเต้นมากกว่าที่เราเคยคิด เช่นบนดวงจันทร์บริวารเหล่านั้นอาจมีสภาพแวดล้อมที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตและอาจมีมหาสมุทรใต้พื้นผิวที่อาจเต็มไปด้วยปลาด้วยลินดา สปินเกอร์ เป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์อายุน้อยที่ร่วมในภารกิจโครงการ Voyager ในตอนที่ข้อมูลจากดาวยูเรนัสถูกส่งกลับมายังโลก ปัจจุบันเธอยังคงทำหน้าที่ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ประจำโครงการนี้เหมือนเดิม เธอเล่าว่าเธอมีความยินดีที่ได้ทราบผลการวิจัยครั้งใหม่นี้ที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารด้านดาราศาสตร์ Journal Nature Astronomy ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้นน่าทึ่งและฉันรู้สึกตื่นเต้นจริงๆที่ได้เห็นว่ามีความเป็นไปได้ที่จะพบสิ่งมีชีวิตในระบบดาวยูเรนัส เธอเล่าให้ BBC News ฟัง ฉันเองรู้สึกยินดีด้วยเหมือนกันที่ได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างด้านข้อมูลให้กับโครงการ Voyager นี่เป็นเรื่องที่น่าทึ่งที่นักวิทยาศาสตร์ได้ย้อนกลับไปดูข้อมูลที่เก็บไว้เมื่อปี 1986 และได้ข้อสรุปพร้อมกับการค้นพบใหม่ๆ เธอเล่า ดร.อัฟเฟเลีย วิบิโซโน จากสถาบันการศึกษาขั้นสูงแห่งดับลิน ซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานวิจัยนี้บรรยายว่าผลการวิจัยนี้น่าตื่นเต้นอย่างมาก กระบวนการดังกล่าวเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการย้อนกลับไปพิจารณาข้อมูลเก่าๆ เพราะบางครั้งอาจจะมีบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลังที่อาจจะเป็นเรื่องใหม่ให้ค้นพบ และนี่ยังสามารถช่วยให้เราออกแบบภารกิจการสำรวจอวกาศสำหรับยุคถัดไปได้ด้วย และนี่คือสิ่งที่นาซากำลังดำเนินการ ซึ่งส่วนหนึ่งได้รับอิทธิพลจากผลการวิจัยครั้งนี้ด้วย มาจนถึงวันนี้นับเป็นระยะเวลาเกือบ 40 ปีแล้วที่ยาน Voyager 2 บินเฉียดเข้าใกล้ดาวยูเรนัสและดวงจันทร์บริวารของมัน นาซาได้วางแผนที่จะเริ่มภารกิจสำรวจอวกาศใหม่ขึ้นในชื่อว่า The Uranus Orbiter and Probe ยานสำรวจและยานโคจรรอบดาวยูเรนัสเพื่อกลับไปสำรวจดาวยูเรนัสในระยะใกล้ที่สุดในระยะเวลาอีกไม่เกิน 10 ปีต่อจากนี้ดร.เจมี่ จาซินสกี้จากนาซาเจ้าของแนวคิดที่ต้องการให้มีการนำข้อมูลจากยาน Voyager 2 กลับมาตรวจสอบซ้ำอีกครั้งระบุว่าภารกิจนี้จำเป็นต้องรวมผลสรุปของเขาเข้าด้วยในขั้นตอนการออกแบบอุปกรณ์และการวางแผนการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ อุปกรณ์บางอย่างที่จะใช้ออกแบบยานอวกาศในอนาคตจำเป็นต้องนำเอาแนวความคิดที่ได้รับจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากยาน Voyager 2 เมื่อบินเฉียดเข้าใกล้ระบบดาวยูเรนัสและประสบกับสถานการณ์ไม่ปกติมาร่วมคำนวณด้วย ดังนั้นพวกเราจำเป็นต้องพิจารณาอีกครั้งว่าเราจะออกแบบอุปกรณ์ในภารกิจใหม่อย่างไร เพื่อให้พวกเราสามารถเก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ต้องการค้นพบให้ได้ดีที่สุดสำหรับยานสำรวจดาวยูเรนัสของนาซาคาดว่าจะไปถึงที่นั่นในปี 2045 ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คาดว่าจะได้คำตอบว่าดวงจันทร์บริวารของดาวเคราะห์น้ำแข็งดวงนี้สามารถเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตได้หรือไม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เชื่อกันว่าระบบดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ที่ตายไปแล้ว และนอกจากนี้วงการดาราศาสตร์ถกเถียงกันมานานว่าบรรยากาศชั้นบนของดาวยูเรนัสหรือดาวมฤตยูประกอบไปด้วยก๊าซชนิดใดเป็นหลักกันแน่ แต่ล่าสุดข้อมูลที่เป็นหลักฐานจากกล้องโทรทัศน์ชี้ว่าดาวเคราะห์ดวงที่ 7 ของระบบสุริยะถูกห่อหุ้มด้วยก๊าซไข่เน่าหรือไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นส่วนใหญ่ ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลอีกครั้งจากเว็บไซต์ bbc.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสาระคดีดีๆแบบนี้ครับ